สุดอาลัยยิ่ง อาจารย์ยอด หรือนายปรีชา เรืองเดช สิ้นสุดตำนานนักเล่านิทานที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์น่าฟัง ไม่ว่าจะเล่านิทานธรรมะ เรื่องเล่าชาวบ้าน กฎแห่งกรรม และอีกมากมาย ไม่ว่าจะเล่าเรื่องไหน ก็มีลูกศิษย์และแฟนคลับคอยให้กำลังใจ และสนใจในเรื่องเล่ามากๆ แต่วันนี้ได้ปิดตำนานเรื่องเล่าของอาจารย์ยอด ด้วยวัย 77 ปี อาจารย์ได้จากไปอย่างสงบด้วยโรคชรา ส่วนวันที่ 5 สิงหาคม เวลา 4 โมงเย็น จะมีการรดน้ำศพ ณ ศาลาราชอริยคุณาธาร วัดป่าประดู่ พระอารามหลวง จังหวัดระยอง ถึงวันนี้อาจารย์ได้จากลูกศิษย์และแฟนคลับไปแล้ว แต่ยิ้มแก้มยุ้ยยังเชื่อว่า เรื่องเล่าของอาจารย์จะยังอยู่เป็นตำนาน ให้ลูกหลานได้ฟังรุ่นต่อรุ่น และเชื่อว่าลูกศิษย์และแฟนคลับทุกคนจะยังคงฟังเรื่องเล่าของอาจารย์ตลอดไปค่ะ